ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ คุณครูจะมาสอนในหัวข้อของ การคูณแบบพหุคูณนะคะ พหุคูณคืออะไร เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนนะคะ มีพหุคูณของ 10 และพหุคูณของ 100 นะคะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะ คุณครูจะมาสอนในวิธีลัดแล้วกัน เอาเป็นว่าให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ได้รู้เบื้องต้นแล้วก็เป็นวิธีลัดสั้นๆง่ายๆ เวลาเจอข้อสอบเราจะได้ทำได้นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างเช่น 282 คูณ 30 นะคะ 282 คูณ 30 ถ้านักเรียนเจอโจทย์แบบนี้โจทย์ยังไงหรอ โจทย์ที่มีเลขข้างหลังลงท้ายด้วย 0 นะคะ มีเลขข้างหลังลงท้ายด้วย 0 แบบนี้ให้วิธีลัดก็คือให้นักเรียนตัด 0 ทิ้งนะคะ แล้วเอา 0 มาแอบไว้ข้างล่าง นะคะ ต่อไปเราจะเหลือ 3 แค่ตัวเดียว เอา 3 ไปคูณ 2 ค่ะ 3 1 3 3 2 6 นะคะ ใส่ 6 ลงไป ต่อไป 3 คูณ 8 3 8 24 นะคะ ใส่ 4 ทด 2 และสุดท้ายนะคะ 3 คูณ 2 ได้ 6 บวกอีก 2 เป็น 8 คำตอบข้อนี้คือ 8,460 ค่ะ 282 คูณ 30 ได้ 8,460 แต่เราไม่ต้องเอา 0 มาคูณนะคะ เราแค่ตัด 0 แล้วเอามาเติมข้างล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างอีกสัก 1 อันนะคะ ในพหุคูณของ 10 นะคะ 10 ก็คือหลัก 10 นั่นเอง ต่อไปขอยกตัวอย่างนะคะ 734 คูณด้วย 80 734 คูณ 80 นะคะ เริ่มแรกเมื่อเราเห็น 0 0 นั้นต้องอยู่ท้ายเท่านั้นนะคะ 0 นั้นต้องอยู่ท้ายเท่านั้น ถ้าเกิดสมมุติเป็น 3 0 3 แบบนี้ 0 อยู่ตรงกลาง ตัดทิ้งไม่ได้นะคะ ต้องเป็น 0 ตัวท้ายเท่านั้น เดี๋ยวลบก่อน ทีนี้ถ้าเมื่อเราเห็น 0 อยู่ตรงท้ายแล้ว 1 ตัวแบบนี้ อย่าลืมค่ะ ตัดทิ้ง 0 1 ตัว เอามาเติมข้างล่าง เหลือ 8 ตัวเดียว 8 คูณ 4 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 ใส่ 2 ทด 3 นะคะ ต่อไป 8 3 24 บวก 3 เป็น 27 นะคะ ทด 2 และต่อไป 8 7 56 บวกกับ 2 เป็น 57 58 นะคะ คำตอบในข้อนี้ก็คือ 18,720 นะคะ โดยศูนย์ตัวท้ายเนี่ยเราแค่ตัดมาเติมเท่านั้นเอง อันนี้คือการคูณนะคะแบบพหุคูณของ 10 นะคะ คุณครูจะไม่สอนวิธีที่มันยุ่งยาก คุณครูจะให้นักเรียนรู้แค่วิธีลัดก็พอนะคะ เพราะว่าเวลาเจอข้อสอบเราจะได้ ไม่ต้องใช้เวลาทำข้อสอบนานนะคะ อันนี้คือพหุคูณของ 10 ต่อไปเรามาดูพหุคูณของร้อยง่ายมากๆเลยนะคะพหุคูณของร้อยเช่น นักเรียนเจอโจทย์ 84 คูณ 300 นะคะ 84 คูณ 300 หลักการคูณ เลขข้างหน้าข้างหลังเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเขาสามารถสลับที่กันได้นะ ไม่มีผลอะไรนะคะ ไม่มีผลอะไร เวลาจริงๆแล้วถ้าเราเจอโจทย์แล้วเราจะต้องจำเป็นจะต้องตั้งคูณจริงๆนะคะ ให้เอาเลขมากที่มีหลักมากตั้งข้างบนนะคะ เช่น 300 คูณ 84 แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนเอาเลขมากตั้งข้างบน เลขน้อยตั้งข้างล่าง แล้วเราจะคูณน้อยลง แต่ข้อนี้ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากค่ะ ข้อนี้เราเห็น0นะคะ เราเห็น0อยู่2ตัว 1 2 ตัดทิ้งค่ะ แล้วเอามาเติมข้างล่าง2ตัว เป็นคำตอบของเรา ต่อไปจะเหลือ3ตัวเดียวนะคะ ให้เราเอา3มาคูณ4 3 4 12 ใส่2ทด1นะคะ แล้วก็3 8 24 บวกกับ1เป็น25ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ง่ายๆ แล้วก็เร็วมากเลยคือ 25,200 นะคะ ง่ายๆเลย อันนี้คือพหุคูณของ100 ก็คือเป็นหลักร้อยนั่นเอง ขอยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งนะคะ ในหัวข้อของพหุคูณของ100นะคะ เอาเป็น 92 คูณ 800 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเห็นศูนย์ต่อท้ายแบบนี้ตัดได้เลย ตัดได้เลยนะคะ แล้วก็เอาศูนย์มาเติมข้างล่าง2ตัว เหลือ8ตัวเดียว8คูณ2ได้16 ใส่6ทด1นะคะ ต่อไป8คูณ9ได้เท่าไหร่คะ8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 บวกอีก1เป็น73นะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือ 73,600 นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะแถมอีกสักข้อหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราเจอโจทย์แบบนี้ค่ะ เช่น 400 คูณ 500 อย่างนี้มีศูนย์ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะ ทั้งตัวหน้าตัวหลังทำยังไงง่ายมากๆ ให้เราตัดศูนย์2ตัวหลังก่อนมาเติมนะคะ ต่อไปก็ตัดศูนย์2ตัวหลังอีกมาเติมนะเราตัดศูนย์ไป4ตัว แล้วก็เอาศูนย์มาเติมข้างล่าง4ตัวนะคะ และเหลือ5กับ4ก็เอามาคูณกัน5คูณ4ได้20นะคะ ข้อนี้ง่ายๆเลยตอบเท่าไหร่คะ 200,000 นะคะ ตอบ 200,000 ง่ายๆเลยเราแค่ตัด0แล้วก็เอามาเติมนะคะ จบไปในเรื่องของพหุคูณของ100นะคะอันนี้เนี่ยคุณครูสอนให้นักเรียนรู้เป็นวิธีลัดแต่นักเรียนไม่ต้องทำนะคะมาดู ในส่วนของวันนี้เนื้อหาวันนี้ที่คุณครูจะสอนก็คือ การคูณแบบ2หลักนะคะการคูณตัวเลขแบบ2หลัก ครั้งที่แล้วชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะคะคุณครูสอนการคูณตัวเลขแบบ1หลักไปซึ่งง่ายมากๆเห็นนักเรียนทำกันมาไวมากนะคะเราก็ส่งเร็วมากเลยทั้งๆที่คุณครูให้ส่งวันอาทิตย์แต่นักเรียนส่งตั้งแต่วันศุกร์เลยนะคะแสดงว่า นักเรียนพอที่จะทำได้วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการคูณตัวเลข2หลักนะคะยกตัวอย่างเช่น256คูณ32นะคะ256คูณ32ทำยังไง เราเอา256ตั้งเลยค่ะคูณด้วย32นะคะ ทีนี้เราต้องคูณทีละตัวนะคะโดยดู2ในหลักหน่วยเป็นหลักแรกก่อน3อย่าเพิ่งสนใจ2คูณ6 2คูณ5 2คูณ2ก่อนเรามาดู2คูณ6ได้12ใส่2ทด1นะคะต่อไป2คูณ5ได้10บวกกับ1เป็น11ใส่1ทด1ต่อไป2คูณ2ได้4นะคะบวกอีก1เป็น5ได้ประมาณนี้นะคะทีนี้หลักการจำในการคูณเลข2หลักนะคะหลักการจำในการคูณเลข2หลัก เลข3เนี่ยนะคะเขาอยู่ในหลัก10นักเรียนต้องห้ามลืมเด็ดขาดเลข3อยู่ในหลัก10ครูแอบทดข้างล่างให้นักเรียนนึกถึงเลข10นะคะนี่ให้นักเรียนนึกถึงเลข10เลข10นั้นมี0 1ตัวนะคะให้นักเรียนเอา0มาเติมก่อน1ตัวนะคะเลข3อยู่ในหลัก10ให้นึกถึงเลข10มี0 1ตัวเติม0ไปก่อนต่อไปก็เอา3ไปคูณ6 3คูณ5 3คูณ2ปกตินะคะ3คูณ6ได้18ใส่8ทด1นะคะต่อไป3คูณ5ได้15บวกกับอีก1เป็น16ใส่6ทด1และ3คูณ2เป็น6บวกกับ1เป็น7เรียบร้อยนะคะแต่ยังไม่จบไม่เหมือนการคูณ1หลักนะคะไม่เหมือนการคูณ1หลักยังไม่จบ เราต้องเอาตัวเลขทั้ง2ตัวนี้นะคะมาบวกกันก่อนเราถึงจะได้คำตอบนะคะ2บวก0ได้2 1บวก8ได้9 5บวก6เป็น11ใส่1ทด1 7บวก1เป็น8นะคะนี่คำตอบที่ได้ขีดเส้นใต้2เส้นให้คุณครูด้วยนะคะตอบ 8,192 นะคะ ต่อไปขอยกตัวอย่าง อีกตัวอย่างหนึ่ง เอาเป็น 784 คูณด้วย 56 แล้วกันค่ะ784 คูณด้วย 56 เริ่มแรกเราก็เอา 784 ตั้งนะคะคูณด้วย 56 แบบนี้ นะคะ เริ่มแรกเรามาดูเลข 6 ก่อนเป็นเลขแรกเลข 6 เลขแรกเลขเดียวนะคะดูเลข 6 ตัวเดียวก่อนคูณปกติเหมือนการคูณ 1 หลัก6คูณ4ได้24นะคะใส่4ทด2นะคะ6คูณ8ได้48บวกกับ2เป็น50นะคะใส่0ทด5ต่อไป6คูณ7ได้42บวกกับ5เป็นเท่าไหร่คะ47ใส่ลูกน้ำด้วยนะคะทีนี้ มาดูหลักถัดไปนะคะมาดูหลักถัดไปเลข6จบไปแล้วเรามาดูเลข5เหมือนเดิมค่ะเลข5อยู่ในหลัก10นะคะให้เรานึกถึงเลข10มี0 1ตัวนะคะเราก็เอา0 1ตัวมาเติมก่อนเลยนะคะ0 1ตัวมาเติมก่อนนักเรียนหลายคนนะคะส่วนใหญ่แล้วเท่าที่เรียนมานักเรียนจะลืมเติม0แล้วทำให้คำตอบข้อนี้ผิดนะคะอย่าลืมเติม0ด้วย5อยู่ในหลัก10มี0 1ตัวเติม0ไป1ตัวก่อนนะคะแล้วที่เหลือก็เอา5คูณปกติเลย5คูณ4 5คูณ8 5คูณ7 5คูณ4ได้20ใส่0ทด2นะคะต่อไป5คูณ8ได้40บวกกับ2เป็น42นะคะใส่2ทด4ต่อไป5 7 35นะคะบวกกับ5 7 35บวกกับ4เป็น39นะคะ นับ1 2 3ใส่ลูกน้ำแต่ยังไม่จบเราต้องเอาคำตอบนั้นมาบวกกันก่อนนะคะ คำตอบนั้นมาบวกกันก่อน4บวก0ได้4 0บวก0ได้0 7บวก2ได้9นะคะ9บวก4เป็น13ใส่3ทด1นะคะและ3บวก1เป็น4นับ1 2 3ใส่ลูกน้ำนะคะขีดเส้นใต้2เส้นให้คุณครูด้วย ทีนี้ สิ่งหนึ่งนะคะที่คุณครูอยากจะย้ำเตือนในการคูณนะคะ นักเรียนหลายคนที่ส่งมาเนี่ยนะคะ ยังตั้งเลขไม่ตรงหลักเลย เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูในสีเหลืองนะคะ เวลานักเรียนใส่เลขควรตั้งเลขกันให้ตรงหลักแบบที่สีเหลืองคุณครูลากแบบนี้นะคะ และการคูณข้างล่าง หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลัก10ใส่ให้ตรงกับหลัก10หลักร้อยใส่ให้ตรงกับหลักร้อย หลักพันให้ตรงกับหลักพัน และหลักหมื่นให้ตรงกับหลักหมื่นนะคะ ไม่ว่าจะคูณยังไงก็แล้วแต่จะมีหลักแสนหลักล้าน นักเรียนต้องใส่ตัวเลขให้ตรงกันแล้ว มันจะไม่ผิดพลาด เวลาบวกกันทีหลังเนี่ยนะคะ นักเรียนจะไม่สลับเลขแล้วก็ไม่งงเลขด้วยนะคะ อันนี้คุณครูขอย้ำเตือนไว้นะคะ จบกันไปแล้วกับการคูณแบบ2หลักคุณครูคิดว่านักเรียนทำได้แน่นอนนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 48 นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 48 แล้วคุณครูจะทำข้อ 1 ให้ดูก่อนนะคะ ข้อ 1 หน้าที่ 48 นะคะ ข้อ 1 โจทย์ให้ 127เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนะคะ 127 คูณด้วย 26 วิธีทำคุณครูก็เอา 127 ตั้งนะคะ คูณด้วย 26 แบบนี้นะคะ และเริ่มแรกเราเอา 6 คูณปกติเลยทุกตัวนะคะ 6 7 42 นะคะ ใส่ 2 ทด 4 6 2 12 บวกกับ 4 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 นะคะ 6 คูณ 1 ได้ 6 บวกกับ 1 เป็น 7 ใส่เลขให้ตรงหลักนะคะ ต่อไป 2 นะคะ อยู่ในหลัก 10 แอบทด ให้นักเรียนนึกถึงเลข 10 มี 0 1 ตัว เติม 0 ไปก่อนนะคะ และต่อมา เราก็ไปคูณได้ตามปกติเลยนะคะ2คูณ7 2คูณ2 2คูณ1 2 7 ได้ 14 นะคะ ใส่ 4 ทด 1 2คูณ2ได้ 4 บวกอีก 1 เป็น 5 และ 2คูณ1ได้ 2 นะคะ ใส่ลูกน้ำให้ด้วย ใส่เครื่องหมายบวก ขีดเส้น 1 เส้นนะคะ ต่อไป 2บวก0ได้ 2 6บวก4ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 7บวก5ได้ 12 บวกกับ 1 เป็น 13 นะคะ ใส่ 3 ทด 1 และ 2 ไม่มีตัวบวกด้านบน แต่มีตัวทด 2บวก1เป็น 3 นะคะ ข้อนี้ขีดเส้นใต้ 2 เส้นให้คุณครูด้วย ข้อนี้ตอบ 302 นะคะ และช่องตอบตอบก็ใส่เป็นเลขไทยนะคะ 3,302 เสร็จแล้ว 1 ข้อนะคะ ที่คุณครูทำให้ดู ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนทำนะคะ ข้อ 2 ถึงข้อ 6 นะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 48 นะคะ สำหรับวันนี้จบเท่านี้ค่ะ